เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกน่าเศร้าและต้องระวังมากขึ้น เมื่อมีการทำร้ายชาวจีนเพิ่มขึ้นในประเทศญี่ปุ่น ทำให้ฮ่องกงต้องออกมาประกาศเตือนนักท่องเที่ยวให้ระวังความปลอดภัย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรพินาศ ในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางสำนักความมั่นคงของฮ่องกงได้ออกประกาศแจ้งเตือนเกี่ยวกับความเสี่ยงในประเทศญี่ปุ่น ขอให้นักท่องเที่ยวและคนที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่น ระวังสถานการณ์และติดตามคำแนะนำจากสถานทูตจีน ซึ่งเกิดขึ้นเพราะมีแนวโน้มเหตุการณ์โจมตีและทำร้ายชาวจีนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แถลงการณ์บนเว็บไซต์ระบุว่ามีการโจมตีพลเมืองจีนในญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นที่ต้องให้ความระมัดระวังมากขึ้น ขอให้ผู้เดินทางจากฮ่องกงติดตามประกาศจากสถานทูตและกงสุลใหญ่จีนในญี่ปุ่นอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันอันตรายและความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้น การเคลื่อนไหวนี้มีความเกี่ยวข้องกับความตึงเครียดทางการเมือง ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากกระทรวงการต่างประเทศจีนออกคำแถลงเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ขอให้พลเมืองจีนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปญี่ปุ่นชั่วคราวเพื่อลดความเสี่ยงด้านความปลอดภัย ซึ่งเป็นตอบกลับต่อคำพูดของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น ทากาอิจิซานาเอะ ที่ระบุว่า หากเกิดเหตุฉุกเฉินทางทหารในไต้หวันอาจถือเป็นภัยคุกคามต่อการอยู่รอดของญี่ปุ่น คำพูดของนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นได้ทำให้รัฐบาลจีนไม่พอใจ และเห็นว่าเป็นการแทรกแซงประเด็นไต้หวัน ทำให้เกิดความตึงเครียดและความเครียดในพลเมืองจีน ทำให้มีการโจมตีเพิ่มขึ้นในญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเป็นจุดหมายปลายทางที่นิยมของนักท่องเที่ยวฮ่องกงมากๆ มีข้อมูล จากองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวญี่ปุ่น ระบุว่ามีนักท่องเที่ยวจากฮ่องกงเดินทางไปญี่ปุ่นกว่า สองจุดหกแปด ล้านคนในปีที่แล้ว ซึ่งเป็นจำนวนมากที่สุดตามกลุ่มประเทศ และภูมิภาคที่มีนักท่องเที่ยวเข้าญี่ปุ่น แต่การเดินทางไปญี่ปุ่นในขณะนี้ต้องระวังมากขึ้น เพราะมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความตึงเครียดทางการเมือง และการโจมตีพลเมืองจีนเพิ่มขึ้น ทำให้ฮ่องกงต้องออกมาประกาศเตือนนักท่องเที่ยวให้ระวังคุณคิดว่าควรทำยังไงเพื่อป้องกันอันตรายในทางการเดินทางไปญี่ปุ่น ในขณะนี้คิดว่าควรมีการตอบโต้หรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์นี้ โปรดแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะ